โอ้ล่าสุดเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นที่เขมรนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามันมีหุ้นส่วนของบริษัทปั๊มน้ำมันในกัมพูชาเจ้าหนึ่งได้ออกมาโวยวายว่าถ้าใครที่พูดว่ากัมพูชารับน้ำมันจากประเทศไทยจะจับเข้าคุกให้หมดซึ่งถ้าถามว่าแล้วทำไมเขาถึงต้องออกมาพูดแบบนั้นด้วยก็เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีดราม่ามีคนไปถามคนขับรถส่งน้ำมันในเขมรว่าน้ำมันที่เอามาส่งในกัมพูชาเนี่ยมาจากอเมริกาเหมือนกับที่รัฐบาลกัมพูชาบอกหรือเปล่าและคำตอบที่ได้มาก็คือใช่น้ำมันถูกสั่งมาจากอเมริกาแต่อเมริกาส่งผ่านมาจากประเทศไทยฮะเดี๋ยวนะอะไรของมันวะเนี่ยน้ำมันถูกสั่งมาจากอเมริกาแต่ส่งนำเข้ามาจากประเทศไทยโอ้ยหัวกูจะปวดก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนางหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้อย่าลืมนะทุกๆคนช่วงนี้กลับมาแล้วกับโปรโมชั่นหมอน แล้วก็หมอนข้างของโซโลมอนนั่นเองตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยเราจะสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาเป็นแพ็คคู่จะเป็นหมอนกับหมอนหรือว่าหมอนกับหมอนข้างก็ได้ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยก็คือผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์สามารถเอาไปซักในเครื่องซักผ้าได้นะครับและใครที่มีปัญหาปวดคอเนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยซึ่งหมอนยี่ห้อนี้ก็คือหมอนที่โรงแรมห้าดาวในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้กัน ถ้าใครที่สนใจก็อย่าลืมกดเอาไปสั่งกันคนละ สิบถึงยี่สิบ ชุดหรือว่าเอาตามสะดวกถ้าเป็นแอปแดงเนี่ยก็เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายแต่ถ้าเป็นแอปดำทุกคนจะต้องไปดูที่ตะกร้าหน้าช่องกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากย้อนกลับไปประมาณสักสามวันที่ผ่านมานะครับมันมีคลิปคลิปหนึ่ง ที่ว่อนในโลกโซเชียลเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นประเด็นที่ประเทศไทยสักเท่าไหร่เพราะทั้งคลิปเนี่ยพูดเป็นภาษาเขมรล้วนๆแต่ที่มันทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะในคลิปเนี่ยมันมีการพูดคุยกันระหว่างหญิงสาวชาวเขมรคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นคนขับรถส่งน้ำมันของบริษัท พี พี ซี ซึ่งก็คือบริษัทก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นปตทนั่นแหละหลังจากที่ปตทถูกแบนในกัมพูชานะครับเจ้าของปั๊มเขมรก็เลยพยายามเปลี่ยนชื่อเป็น พี พี ซี แม่ไทยเรามี พี ที ที เขมรแม่งต้องมี พี ซี ซี ก็เอากับเขาสิ แล้วก็ประกาศกล้าวออกมาเลยนะครับว่าหลังจากนี้เราจะเลิกสั่งน้ำมันจากประเทศไทยแต่มันก็มีดราม่าในหลังจากนั้นในทันทีนะครับเพราะไม่รู้ว่าแบนกันที่ท่าไหนมีคนไปจับภาพได้ว่ารถที่เข้าไปส่งน้ำมันให้กับปั๊มเนี่ยก็ยังคงเป็นรถของบริษัท โอ อาร์ หรือว่าบริษัทลูกของปตทนั่นเองทัวร์มันก็เลยแห่ไปลงที่เจ้าของปั๊มว่าถ้ายังคงรับน้ำมันจากประเทศไทยคนกัมพูชาเนี่ยก็จะเลิกเติมน้ำมันในปั๊ม พี พี ซี กันนะครับมันก็เลยมีการออกมาแถลงข่าวโดนจี้จากเจ้าของปั๊มน้ำมันแล้วก็ผู้ถือหุ้นทุกๆคนว่า ในหลังจากนี้บริษัทน้ำมันของกัมพูชาจะเลิกนำเข้าน้ำมันของประเทศไทยเข้ามาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะหันไปสั่งน้ำมันจากอเมริกาแทน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคนเขมรก็ออกมาเฮโลกระโดดโลดเต้นกันทั้งประเทศเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับมันก็มีดราม่าอย่างที่บอก โดยมันมีหญิงสาวชาวเขมรคนหนึ่งเหมือนกับกำลังทำคอนเทนต์เดินเข้าไปสอบถามผู้ชายที่เป็นคนขับรถส่งน้ำมันแล้วก็ไปถามประมาณว่า น้ำมันที่เข้ามาส่งในกัมพูชาเนี่ยส่งตรงเข้ามาจากอเมริกาจริงๆหรือเปล่าซึ่งคำตอบที่ได้มาก็คือใช่น้ำมันถูกส่งมาจากอเมริกา แต่อเมริกาไม่สามารถที่จะส่งตรงเข้ามาที่กัมพูชาได้ก็เลยต้องส่งเข้ามาที่ประเทศไทยและประเทศไทยเนี่ยก็ส่งเข้ามาให้กัมพูชาอีกทีซึ่งหลังจากที่คนขับรถตอบแบบนั้นนะครับโอ้โหคนเขมรพวกเขาก็ออกมาดิ้นกันพล่านในทันทีว่าอ้าวสรุปแล้วมันยังไงกันแน่น้ำมันที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันเป็นของอเมริกาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นน้ำมันของประเทศไทยแต่เอามาหลอกคนเขมรภายในประเทศคือตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าคนเขมรในประเทศพวกเขาจะหลอนแดกกันหมดเลยนะครับประมาณว่ากระวนกระวายกันไปหมดกลัวว่าจะอุดหนุนสินค้าไทยแล้วเดี๋ยวประเทศไทยก็จะมีเงินเอาไปซื้อเครื่องบินรบอะไรนู่นนี่นั่น ก็ไม่รู้ว่าเอาหัวแม่ตีนเนี่ยคิดหรือเปล่านะครับว่าไทยเราจะเอาเงินไปซื้อ เอฟ สิบหก คือไทยเราเนี่ยมี เอฟ สิบหก ใช้ตั้งแต่เขมรยังวุ่นวายเรื่องเขมรแดงกันอยู่เลยนะ และทว่าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้เลยนะครับที่มันทำให้เป็นดราม่าหนักขึ้นมากกว่าเดิมก็คือ หุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทปั๊มน้ำมันในเขมรเนี่ยได้มีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับว่าในหลังจากนี้ถ้ามีใครก็ตามที่พูดว่าปั๊มน้ำมันในกัมพูชารับน้ำมันเข้ามาจากประเทศไทยเนี่ยแกจะดำเนินคดีให้หมดทุกคนแล้วก็มีการยกตัวอย่างคลิปที่มีการเปิดเผยว่าส่งน้ำมันเข้ามาจากประเทศไทยคลิปนั้นด้วยนะครับและสุดท้ายท้ายสุดคลิปนั้นมันก็ถูกลบออกไปนะครับและก็อย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยรัฐบาลรวมถึงคนใหญ่คนโตของเขมรได้ออกมาสั่งห้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าห้ามคนเขมรพูดถึงเรื่องน้ำมันโดยเด็ดขาดถ้าใครพูดเรื่องน้ำมันจะต้องถูกดำเนินคดีในทันทีโอ้โหเรียกได้ว่าเอากฎหมายมาปิดปากกันเลยทีเดียวเชียว ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันในสังคมของคนเขมรกันเป็นอย่างมากว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรกันแน่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าพวกเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าน้ำมันที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันเป็นของอเมริกาจริงๆหรือเปล่าเพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลยเป็นแค่คำกล่าวอ้างของเจ้าของปั๊มเท่านั้นหรือบางคนก็บอกนะครับว่าถ้าหากเป็นปั๊มน้ำมันของเขมรจริงๆนอกจากจะเลิกรับน้ำมันจากประเทศไทยแล้วสั่งน้ำมันจากอเมริกาแล้วก็ควรที่จะเอา เซเว่น อีเลฟเว่น รวมถึงกาแฟอเมซอนออกจากปั๊มด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยยังคงมี เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็กาแฟอเมซอนเปิดบริการอยู่ตามปกติ ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยมันก็ยังคงเหมือนกับปั๊มน้ำมันของประเทศไทยอยู่ดีถึงจะเปลี่ยนชื่อปั๊มแล้วก็ตามรวมถึงดราม่าหนักที่สุดก็คือเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำนะครับเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าห้องน้ำเนี่ยกดกันไม่ลงแล้วนะขี้เนี่ยลอยอืดเต็มคอห่านไปหมดเพราะเริ่มมีคนเขมรหลายต่อหลายคนได้ออกมาโพสต์ว่าทำไมตอนที่ยังเป็นปั๊มน้ำมันปตทของประเทศไทยเนี่ย ปั๊มน้ำมันแม่งโคตรจะสะอาดแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นปั๊มเขมรทำไมปั๊มมันถึงได้สกปรกอะไรเช่นนี้ก็เริ่มมีการออกมาถกเถียงกันแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบดราม่าเรื่องนี้เรื่องน้ำมงน้ำมันอะไรแบบนี้เนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็มาจากคนขับรถส่งน้ำมันคนนั้นเลยนะครับเขามาโพสต์เอาไว้ประมาณว่าผมคือคนที่อยู่ในคลิปผมเองเนี่ยต้องขอโทษบริษัทน้ำมันกัมพูชาทุกๆบริษัท ผมตอบแบบนั้นไปเพราะผมขาดความยั้งคิดมันเป็นคำตอบของคนโง่ ผมขอยืนยันว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกผมขอโทษจากใจและผมเป็นคนเขมรคนหนึ่งที่ก็ต้องการให้ประเทศนั้นมีแต่สันติภาพ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟคนไทยไม่สามารถทำอะไรเราได้เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือคนในชาติเรานี่แหละที่มักจะทำอะไรโง่ๆโดยที่ไม่รู้จักคิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆเจ้าของปั๊มก็ควรที่จะมีการอธิบายให้มันชัดเจนกว่านี้ไม่ใช่อยู่ดีๆจะห้ามทุกคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องน้ำมงน้ำมันทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันคือไม่ต้องการให้บริษัทน้ำมันนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทย จริงๆควรจะมีการชี้แจงสิว่าน้ำมันนำเข้ามาจากไหนไม่ใช่ขู่ว่าจะไปฟ้องอะไรแบบนั้น ยิ่งไปขู่แบบนี้ก็ยิ่งออกมาสร้างความแตกแยกให้กับคนในชาติว่าสรุปแล้วน้ำมันมันถูกส่งมาจากที่ไหนกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอเรียกร้องให้เจ้าของปั๊มน้ำมันในกัมพูชาทุกๆคนออกมายืนยันชัดเจนว่ารับน้ำมันเข้ามาขายจากบริษัทไหนและจากประเทศอะไรกันแน่ป้องกันไม่ให้มีน้ำมันจากประเทศไทยนั้นหลุดลอดและเข้ามาขายที่กัมพูชาเราไม่ต้องการสนับสนุนสิ่งของจากประเทศไทยอีกต่อไปแล้วยิ่งถ้ามีการยืนยันชัดเจนว่าน้ำมันไม่ได้รับมาจากประเทศไทยค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่ายอดขายของแต่ละปั๊มมันก็จะยิ่งดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่ประชาชนชาวกัมพูชาสงสัยมันก็ไม่แปลกเพราะหุ้นส่วนใหญ่ในกัมพูชาก็คือนักธุรกิจที่มีชื่อว่าเตียเสียมซึ่งเขามีภรรยาเป็นชาวไทยและทำธุรกิจในประเทศไทยตั้งหลายอย่าง รวมถึงเป็นผู้ที่นำเข้าน้ำมันปตท.มาขายในกัมพูชา และเขาก็เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อปั๊มน้ำมันเป็นชื่ออื่น มันก็ไม่แปลกที่คนเขมรจะสงสัยว่ายังคงรับน้ำมันมาจากประเทศไทยหรือเปล่า เพราะถึงแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแต่ถ้าน้ำมันยังคงรับมาจากประเทศไทยมันก็ไม่มีประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในคลิปคนขับรถส่งน้ำมันตอบคำถามแบบไม่ได้คิดเลยตอบคำถามแบบโง่มากๆถ้าหากเรื่องนี้มันไปถึงหูของคนไทยรู้ไหมพวกเขาจะดูถูกเรามากมายขนาดไหน ควรที่จะไล่เขาออกจากงานไปซะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมไม่รู้นะว่าน้ำมันจะส่งเข้ามาจากไหนประเด็นคือผมคิดว่าคนที่เข้าไปถามคนขับแต่แรกนั่นแหละที่เป็นคนผิดไม่ควรที่จะไปถามอะไรแบบนั้น เพราะนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเขมรนั้นต้องออกมาถกเถียงกันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคำพูดบางคำของคนคนหนึ่งอาจจะพูดออกไปโดยที่ไม่ได้คิดคิดว่าเป็นเรื่องปกติอาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอาจจะทำให้บริษัทบางบริษัทถึงขั้นเจ๊งได้เลยนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยถ้าไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนก็ไม่ควรที่จะพูดอะไรมั่วๆแบบนั้นและคนที่โพสต์คลิปเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรโพสต์แต่แรกมันอาจจะเกิดการแบ่งแยกเขมรด้วยกันเอง ดังนั้นผมขอสนับสนุนเจ้าของปั๊มน้ำมันให้ดำเนินคดีกับทุกๆคนที่ลงข่าวว่าน้ำมันในกัมพูชาถูกส่งเข้ามาจากประเทศไทยเพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนในชาตินั้นเกิดการแตกแยกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในยุคของโซเชียลมีเดียมันเป็นยุคที่คนเราสามารถทำลายตัวเองได้ง่ายๆบางคนคิดว่าตัวเองเป็นคนฉลาดแต่ไม่ใช่เลยเป็นคนโง่ซะด้วยซ้ำควรรู้บ้างว่าตอนนี้สถานการณ์มันไม่ปกติก่อนจะพูดอะไรต้องคิดให้รอบคอบ อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็นานาจิตตังนะแต่เท่าที่น้างงเนี่ยก็คืออยู่ดีๆเจ้าของปั๊มดันจะไปฟ้องคนที่พูดความจริงว่ารับน้ำมันเข้ามาจากประเทศไทยซะอย่างนั้นนะครับเออหัวจะปวด และไหนคนเขมรบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่อิสระเสรีสามารถพูดอะไรก็ได้ไงครับไก่แค่พูดเรื่องจริงว่าน้ำมันถูกส่งเข้ามาจากประเทศไทยแค่เนี้ยรับกันไม่ได้ซะอย่างนั้นและก่อนที่จะลาจากกันไปนะครับขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันละกันถ้าใครที่อยากจะนอนหลับฝันดีในทุกๆค่ำคืน จัดหมอนหนุนหัวโซโลมอนไปคนละหนึ่งใบนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งใบนะครับซึ่งคุณภาพเนี่ยก็อยู่ในระดับเดียวกันกับหมอนตามโรงแรมห้าดาวนั่นแหละที่เวลาเราไปนอนโรงแรมเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหมอนมันนิ่มทำไมหมอนมันนอนแล้วมันสบายจังวะก็เพราะภายในเนี่ยผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์เกรดดีนั่นเองนะครับซึ่งสัมผัสในการนอนเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีแตกต่างกับหมอนขนเป็ดที่เรารู้จักแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับถ้าใครสนใจก็จัดกันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ใบกันได้เลยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสาวีดัตครับ